อัปเดตไม่ได้ อัปเดต tax ไม่ได้ อัปเดตบัญชีไม่ได้ ทำยังไง แล้วเมื่อไหร่ถึงจะอัพได้ มาฟังคลิปนี้ คลิปนี้มีคำตอบแล้วคุณจะโอเค แล้วคุณจะเข้าใจ สวัสดีจ้าพี่น้อง อุ๋งอิ๋งสิมาเว้าเรื่องของการอัปเดตภาษี ที่อุ๋งอิ๋งโพสต์ลงไปหม่องนี้เด้อจ้าเด้อ แล้วก็มีคอมเมนต์แบบนี้มาบอกว่ายังไม่ได้อัพเลย แล้วก็รอ รอ รอ รอฟังคลิปประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้อุ๋งอิ๋งจะบอกกันว่าคลิปนี้มันสิเป็นคลิปยาวเด้อจ้ะ จะเว้าประสบการณ์ให้ฟัง จะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าตามที่เก็บประสบการณ์มา มันจะเป็นลักษณะนี้ อ่า เอาบักเขียบให้พี่น้องเบิ่งพร้อมนะคะ บัดนี้เวลาที่เราได้การตั้งค่ารายได้จากเนื้อหาแล้วใช่ไหมทุกคน เราตั้งค่าธุรกรรมการเงินบ่ได้นะคะ ตั้งค่าธุรกรรมการเงินบ่ได้เราก็ใส่ tax ใส่ภาษีบ่ได้อ่า ซึ่งสิเอาให้เบิ่งนะคะอุ๋งอิ๋งจะเอาให้เบิ่งแล้วก็สิบ่แคปหน้าจอ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งแบบสดๆเลยนะคะ แต่ก็บอกก่อนนะว่า การที่เราจะตั้งค่าได้นั้นเฮาต้องผ่านการตั้งค่าการสร้างรายได้รวมเนื้อหาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเฮาก็สิได้เข้าไปตั้งค่า tax กับตั้งค่าอัปเดตบัญชี ตั้งค่าอัปเดตธุรกรรม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเข้าไปเช็คตรงไหน แล้วก็ทำอย่างไร แล้วก็เมื่อเราทำเสร็จแล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนบ้าง อ่ะไปดูกันเลยค่ะ นี่ เราก็เข้ามาหน้าธุรกรรมนี้เลยทุกคน หน้าแดชบอร์ดนี่เด้อ อ่า เข้ามาหน้าหน้าแดชบอร์ดก่อนนะ เสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นไปพี่น้อง เลื่อนขึ้นไปมองคำว่า ยอดเงินที่จะได้รับนี่นี่นี่ยอดเงินที่จะได้รับปุ๊บ เสร็จแล้วพี่น้องเห็นรูปฟันเฟืองมองนี้บ่นี่นี่รูปฟันเฟืองเฮาก็กดเข้าไปมองฟันเฟืองนี่ละ อ่ะบาดนี้เฮากะ ปกติตรงนี้มันอัปเดตไม่ได้ใช่ไหมทุกคน นี่ นี่คือฐานข้อมูลเรามันอัปเดตไม่ได้ เขาบอกว่าคุณต้องดำเนินการเริ่มต้นการใช้งานให้เสร็จสมบูรณ์ จึงจะอัปเดตได้ หากต้องการเริ่มต้นใช้งาน คุณต้องมีการสร้างรายได้ถึงเกณฑ์กำหนด ยี่สิบห้า ยู เอส ดี คือ ยู เอส ดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะ คืออันนี้เฮาสิ เราจะอัปเดตไม่ได้นะคะ ขึ้นสีฟ้าจางๆสิขึ้นอัปเดตบ่ได้บาดที่นี่ไปเบิ่งว่าลักษณะการที่เฮาสิอัปเดตเฮาสิอัปเดตแบบใดถึงสิเฮ็ดได้ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ลักษณะหน้าที่จะอัปเดตได้นะทุกคน มันสิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันสิแล่นรวยหลายรวยหลายอยู่จังซี่ อ่า มันสิแล่นรวยหลายรวยหลายอยู่เทิงๆนี่ ธุรกรรมเฮานี่เห็นบ่นี่ ข้างบนนี่ให้เฮาเช็คเบิ่งว่ามันสิแล่นแล่นไปแล่นมาอยู่แบบนี้ มันสิมีซ้อนๆกันหลายอัน ให้เฮาตั้งค่า ส่วนหลายสิขึ้นเครื่องหมายตกใจสีแดงแล้วก็บอกว่าให้เราดำเนินการอัปเดตบัญชี อัปเดต tax เฮาก็กดเข้าไปอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ กดเอาเข้าไปอัปเดตหม่องฟันเฟืองนี่ล่ะ เสร็จแล้ว เวลาอัปเดตนี่สิขึ้นแบบนี้พี่น้อง เมื่อเฮาอัปเดตเสร็จแล้วสิเป็นลักษณะนี้ขึ้นมา เกิดขึ้นมาสิเป็นชื่อภาษาอังกฤษ อันนี้คือตรวจสอบสำเร็จแล้ว อันนี้คือสำเร็จทุกอย่าง นี่เห็นบ่ ถ้าขึ้นคำว่าอัปเดตสี สีดำเข้มแบบนี้คือสามารถกดอัปเดตได้เห็นไหมคะกดอัปเดตได้นี่คือสามารถอัปเดตได้ เมื่อเราอัปเดตสำเร็จแล้วนะทุกคนเนาะตรงนี้อ่าตรงนี้ปกติสิเป็นสีแดงแม่นบ่อ่าตรงนี้ถ้าอัปเดตเสร็จแล้วสิเป็นเครื่องหมายตกใจสีเหลืองนะสีเหลืองคือเปลี่ยนจากสีแดงก่อนหน้านี้เป็นสีแดงเปลี่ยนจากสีแดงแล้วเป็นสีเหลืองเครื่องหมายตกใจ จากนั้นเขาก็จะบอกว่ารายได้ของคุณถูกระงับชั่วคราว อัปเดตวิธีการชำระเงินสำหรับบัญชีของคุณคนนั้นคนนี้ก็ว่าไป เพื่อป้องกันบัญชีของคุณ รายได้ของคุณจะถูกระงับนะเขาจะบอกว่าอ่ารายได้ของคุณจะถูกระงับอันนั้นอันนี้ก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็สิกำหนดไว้ภายในห้ามื้อนะคะ สรุปก็คือ ก่อนที่เฮาสิอัปเดตเกณฑ์นั่นได้นี่อัปเดตธุรกรรมได้อัปเดต tax อัปเดตบัญชีได้ เราจะต้องตั้งค่าการสร้างรายได้รวมเนื้อหา แล้วก็เฮ็ดลงคลิปสร้างรายได้ให้มันได้ยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ก่อน จังสิตั้งค่าได้จังสิเข้าไปอัปเดตได้เด้อพี่น้อง ตั้งค่าได้แล้วในการสร้างรายได้แม่นบ่เฮาต้องไปลงคลิปลงรูปลงสร้างคอนเทนต์ต่างๆ ให้ได้ยี่สิบห้าเหรียญจังสิสามารถเข้าไปอัปเดตบัญชีได้เด้อพี่น้องเด้อบ่คือเก่าเด้